บ้านหลวงผีสิง เหตุเกิดที่บ้านพักราชการแห่งหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองห้าสามแปด หรือเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เหตุเกิดที่บ้านพักราชการแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี บ้านที่เราไปพักปลูกสร้างมานาน เท่าที่ทราบมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี คุณพ่อของเราตอนนั้นเป็นผู้บริหารสูงสุด ทางการจึงมีบ้านพักให้ ลักษณะเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูง ล้อมรอบด้วยหน้าต่างบานสูงๆ มีทางเดินเชื่อมไปสู่เรือนครัว ลักษณะบ้านคล้ายกับบ้านพักตากอากาศชายทะเลสมัยก่อนเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามบ้านพักก็จะเป็นเรือนรับรองรูปแบบเดียวกัน หากแต่ไม่มีเรือนเล็ก โดยบ้านที่เราพักมีสามห้องนอน เราและน้องสาวนอนรวมกันในห้องเดียวกับพ่อแม่ แม่จึงจัดให้ห้องนอนที่ติดกันเป็นห้องนั่งเล่น และใช้ห้องนอนอีกห้องที่อยู่ห่างออกไปเป็นห้องแต่งตัว ซึ่งในห้องนี้จะมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบโบราณทำจากไม้อยู่ตัวหนึ่งด้วย เมื่อเราย้ายเข้ามาก็มีอยู่แล้ว เพราะเป็นสมบัติของหลวงที่ติดมากับบ้าน ปกติบ้านหลังนี้จะมีพ่อแม่อยู่กันสองคน เรากับน้องสาวเรียนอยู่ที่กรุงเทพจะกลับมาช่วงปิดเทอมเท่านั้นค่ะ แรกๆตอนเข้ามาอยู่ก็ไม่มีอะไรนะคะ เหตุการณ์ปกติดีทุกอย่าง ต่อเมื่อคุณพ่อได้เดินทางไปราชการต่างจังหวัดก็เริ่มเกิดเรื่องแปลกๆขึ้น ในกลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงดัง กุกกัก กุกกัก เป็นเสียงที่ดังมาจากในห้องแต่งตัว เราสะกิดเรียกน้องสาว พอน้องตื่น เราสองคนก็เงี่ยหูฟัง ยังสงสัยว่ามันคือเสียงอะไร หรืออาจจะเป็นเสียงหนูก็ได้ สักพักก็ได้ยินเสียงดึงลิ้นชักของโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ห้องข้างๆ เสียงมันดังแครก แครก แบบดึงเข้าดึงออกอยู่นานหลายนาที ตอนนี้เองที่เราเริ่มกลัว แต่ไม่มีใครกล้าปลุกแม่ อีกใจตอนนั้นนอกจากเรื่องผีก็กลัวว่าขโมยขึ้นบ้าน ทิ้งระยะเวลาสักแป๊บ รอจนเสียงเงียบไปพักใหญ่ๆ เราก็ช่วยกันค้นหาของที่จะใช้เป็นอาวุธได้ รวบรวมความกล้าค่อยๆย่องตรงไปที่ห้องแต่งตัว ขณะที่ห้องนั้นประตูยังคงปิดสนิท เราหลับหูหลับตาผลักบานประตูอย่างแรง ในใจคิดว่าเป็นไงเป็นกัน พอลืมตาขึ้นจึงรีบเปิดไฟ ก็เห็นทุกอย่างในห้องอยู่ในสภาพเรียบร้อยดี ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นใดๆ เมื่อเปิดดูลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งก็เรียบร้อยดี เรากับน้องมองหน้ากันอย่างงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นจึงปิดไฟแล้วกลับเข้าห้องนอน พอหลับไปได้สักพักก็ต้องตื่นเพราะมีเสียงดึงลิ้นชักเข้าออกเหมือนเดิม เราสองคนจึงค่อยๆย่องไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง เสียงลิ้นชักยังคงดังแครก แครก จนเมื่อเราผลักประตูเข้าไปเสียงถึงได้เงียบลงไม่มีร่องรอยใดๆเราสองคนได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ พอกลับเข้านอนเสียงดึงลิ้นชักก็ดังอีกเราจึงตกลงกับน้องสาวว่าจะไม่ออกไปอีกแล้ว ในใจยังนึกกลัวแต่พยายามข่มตาหลับภาวนาให้ถึงรุ่งเช้าเร็วๆเวลาผ่านไปจนคุณพ่อกลับมาเราก็ไม่ได้เล่าให้ท่านฟังคิดว่าคงไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรอีกแล้ว จนกระทั่งท่านเดินทางไปประชุมที่กรุงเทพอีกครั้งเที่ยวนี้ไปหลายวันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นอีก ขณะนั้นเป็นเวลากลางวันเราอยู่บ้านคนเดียว นอนเล่นดูทีวีอยู่ในห้องนอนจนเผลองีบไป พอตื่นขึ้นมาราวๆสี่โมงเย็นก็จะลงไปเดินเล่นข้างล่าง พอเดินผ่านห้องนั่งเล่นหางตาก็เหลือบไปเห็นเก้าอี้นั่งเล่นโยกเองได้ เราสะบัดหัวไหล่ความมึนงง พอชะโงกหน้าเข้าไปดูชัดๆก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรผิดปกติ แต่พอหันหลังจะเดินออกมาก็ได้ยินเสียงโยกเก้าอี้ดังอีก เราจึงหันกลับไปมองแล้วมันก็จริง คือเก้าอี้นั้นโยกได้เองจริงๆตอนนั้นกลัวจนก้าวขาแทบไม่ออกเลยค่ะ พอตั้งสติได้ก็รีบโกยอ้าวลงไปข้างล่างทันที รอจนกระทั่งแม่และน้องสาวกลับมาที่บ้านจึงเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาให้น้องสาวฟัง น่าแปลกที่เมื่อสองสามวันก่อนน้องก็เจอเหตุการณ์เดียวกับเราแต่น้องคิดว่าคงตาฝาดไปเองเลยไม่ได้เล่าให้เราฟัง ถัดมาอีกวันวันนั้นช่วงโพล้เพล้จนจะค่ำเต็มที คุณแม่ใช้ให้น้องสาวเดินไปตัดใบเตยที่บ้านพักรับรองฝั่งตรงข้าม ซึ่งห่างจากบ้านพักของเราแค่เพียงถนนกั้นเท่านั้นระยะทางประมาณสามสิบเมตร สักพักน้องสาวรีบวิ่งหน้าตาตื่นกลับมาอย่างรวดเร็วท่าทางเหมือนเจอดีอะไรเข้าให้แล้ว เธอเล่าว่า ขณะที่กำลังตัดใบเตยอยู่นั้นจู่ๆคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศด้านนอกก็หมุนเหมือนเครื่องกำลังทำงานเอง ด้วยความที่อยากจะพิสูจน์ความจริงเราจึงชวนน้องสาวให้เดินกลับไปดูที่บ้านพักรับรองอีกครั้ง ในใจคิดว่าอาจจะมีแขกเข้าพัก แต่พอไปถึงปรากฏเห็นประตูปิดลั่นกุญแจแน่นหนาทุกห้อง เราเอาเท้าแหย่เข้าไปในช่องใต้ประตูเผื่อจะได้สัมผัสไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศ เพราะบางทีคนที่เข้าพักล่าสุดอาจจะเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วลืมปิดก็ได้ แต่คิดอีกทีก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะจะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดและตรวจความเรียบร้อยทุกครั้งนี่นา เราชะโงกหน้าเข้าไปดู บรรยากาศบนบ้านในขณะนั้นมันวังเวงอย่างไรชอบกล รู้สึกหายใจไม่ออกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ เราจึงชวนน้องสาวให้รีบกลับบ้านทันทีเดี๋ยวนั้นเลย คืนวันต่อมาเรานั่งดูทีวีอยู่คนเดียวจนดึก เวลาขณะนั้นราวๆเที่ยงคืนกว่าแล้ว ตอนนั้นเราและน้องสาวได้ลูกสุนัขมาเลี้ยงคนละตัว อยู่ๆตัวผู้มาเลียมือเราพร้อมคางหงิกๆเรารู้ใจเลยอุ้มออกไปที่สนามหญ้าหน้าบ้าน พอเขาฉี่เสร็จก็วิ่งจูดไปที่ถนนเราก็วิ่งตามพางร้องเรียก ในใจเริ่มหวั่นๆเพราะบรรยากาศรอบข้างเริ่มวังเวงแถมเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงด้วย แสงจันทร์สาดส่องให้มองเห็นรอบๆตัวเลยทีเดียว เราวิ่งมาหยุดยืนที่กลางถนนพยายามกวาดสายตาหาลูกสุนัขปากก็ร้องเรียกไม่หยุดนึกโมโหว่ามันมาเล่นอะไรตอนนี้นะเพราะดึกดื่นเที่ยงคืนแล้ว สายลมหนาวพัดมาปะทะหน้าวูบหนึ่งจนหนาวเยือกสะท้านไปทั่วทั้งร่างกายที่กลางถนน ห่างจากที่เรายืนอยู่ประมาณยี่สิบเมตรปรากฏร่างของผู้ชายผอมสูงใส่ชุดสีขาวยืนตัวตรงจ้องมาทางเรา ซึ่งเราแน่ใจว่าเขาไม่ใช่คนแน่นอนค่ะ เราเห็นแบบนั้นก็ได้แต่ยืนจังงังเหมือนถูกสะกด ก่อนที่ร่างชายผู้นั้นจะเดินหายเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ข้างทางเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าสุนัขน้อยโผล่วิ่งสวนกลับมาพอดี เรารีบก้มลงไปอุ้มสุนัขขึ้นมากอดไว้แนบอกแล้ววิ่งขึ้นบ้านด้วยความรวดเร็วเพราะกลัวมากๆสรุปคืนนั้นนอนตาค้างนอนไม่หลับสงสัยว่าชายชุดขาวนั้นเป็นผู้ใดกันแน่มีจุดประสงค์อันใดจึงมาปรากฏตัวให้เราเห็นแบบนั้น และนี่คือประสบการณ์หลอนครั้งหนึ่งในชีวิตที่หลังจากนั้นแม้เจออะไรแปลกๆที่บ้านหลังนั้นอีกบ้างแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับที่เล่าไป บ้านหลวงผีสิง เรื่องที่สอง ผีบังตาเส้นทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย เรื่องนี้เกิดมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเราคือเด็กม.ต้นหญิงรุ่นแรกที่โรงเรียนวัดราชโอรส มีวันหนึ่งเราก็ไปโรงเรียนตามปกติ พอลงรถเมล์เราสองคนกับเพื่อนก็ชวนกันแวะกินก๋วยเตี๋ยวตรงข้างทางรถไฟใกล้วัดนางนองซึ่งอยู่ตรงข้ามป้อมนายสถานี ทุกวันนี้ร้านยังมีแต่ขายของอย่างอื่นไปแล้ว พอเรากินเสร็จก็จ่ายตังค์ให้ป้าคนขายแล้วก็เดินออกมาจากร้านทิ้งเพื่อนเฉยเลยชนิดไม่บอกกล่าวและไม่ได้โกรธเพื่อนด้วยเหมือนมีอะไรบางสิ่งมาดลใจ จากนั้นก็ก้าวขึ้นไปเดินบนรางรถไฟ พอหันกลับไปที่ร้านก็เห็นลุงเจ้าของร้านกวักมือเรียก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแกเรียกทำไมจึงได้ตะโกนไปว่า จ่ายตังค์แล้วค่ะให้ป้าไปแล้ว แต่ลุงก็ยังกวักมือเรียกอีกอยู่ ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรไม่ได้ยินใครพูดอะไร แต่พอเราเดินก้าวลงมาจากรางรถไฟอีกฝั่งซึ่งเป็นฝั่งที่มีนายสถานีรถไฟ แค่ประมาณสามก้าวเท่านั้นแหละรถไฟที่วิ่งมาจากด้านหลังเราก็วิ่งเฉียวตัวไปแค่นิดเดียวเอง ยอมรับว่าตอนนั้นเราอึ้งมากหูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ทั้งที่คนแถวนั้นเขาเห็นเราเขาก็พยายามตะโกนบอกเราแต่ทำไมตอนนั้นเรากลับไม่ได้ยินอะไรเลย หูเพิ่งทำงานตอนก้าวลงมาจากรางรถไฟมาแล้ว เวลานั้นเรายังหันไปเห็นนายสถานีกำลังโบกธงตรงทางกั้นอยู่ เขาก็ตะโกนตำหนิเราดังลั่น ว่าขนาดเสียงหวูดรถไฟดังขนาดนี้ทำไมไม่ได้ยินอีกไม่กลัวตายหรือไง ส่วนลุงร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเราโชคดีรอดตายแล้วลูก ลุงยังบอกว่า แกตะโกนเรียกเราแทบตายแต่ทำไมเราไม่ได้ยิน ส่วนเพื่อนที่มาด้วยมันก็ตกใจบอกว่า ตะกี้ก็ตะโกนเรียกเราดังลั่นทำไมเราไม่ได้ยินอีกเช่นกัน จากนั้นเรากับเพื่อนก็เดินมุ่งไปยังโรงเรียนเดินข้ามทางรถไฟไป พอเดินไปถึงตรงสะพานรถไฟปรากฏคนขับรถไฟเมื่อกี้แกยังอุตส่าห์จอดรถรอจะด่าเราอยู่อีก แกว่าเป็นผู้หญิงทำไมมาเล่นอะไรแผลงๆแบบนี้ไม่กลัวตายหรือไง แถมยังขู่อีกว่าจะโทรมาบอกอาจารย์ประเทืองซึ่งเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองสมัยนั้นด้วย เราก็ได้แต่บอกเขาไปว่า ขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูไม่ได้ยินจริงๆค่ะ หลังจากเหตุการณ์คราวนั้นผ่านไปไม่นานประมาณช่วงเดือนมกราคมก็มีข่าวว่ามีอาแปะคนหนึ่งแกมุดลอดรั้วกั้นทางรถไฟตอนที่รถไฟมาแล้วพลาดโดนรถไฟทับตายตรงทางมุ่งหน้าไปคอกหมา โดยที่ศพถูกลากไปไกลเป็นที่สยดสยองยิ่งนัก คนแถวนั้นบอกว่า ทุกๆปีประมาณช่วงเดือนมกราคมมักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆบางปีว่าตายไม่ต่ำกว่าสามศพด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาแปะคนนั้นอาจจะมารับเคราะห์แทนเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หลังจากนั้นมาได้หลายวันเหมือนกันเราก็เพิ่งรู้ว่าพระที่ห้อยคออยู่ทุกวันคือพระหลวงพ่อปากน้ำนั้นหลาว ที่รู้ก็เพราะวันนั้นพ่อเรียกมาหาเรียกเอาสร้อยพระที่เราห้อยอยู่เพื่อจะมาล้างให้ แต่พอพ่อเห็นก็ถามว่า เราไปทำอะไรมาทำไมพระถึงร้าวแทบจะเป็นผงแบบนี้ เราก็ตกใจบอกพ่อไปว่าไม่รู้ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เพราะพระก็ห้อยที่คอตลอดจะร้าวแบบนี้ได้ไง เรานึกถึงวันที่เกือบโดนรถไฟชนแล้วก็เล่าให้พ่อฟัง พอพ่อฟังจบก็บอกว่า พระท่านคงมาช่วยคุ้มครองมั้งเพราะวันนั้นคงมีผีตรงทางรถไฟมาปิดหูปิดตาเรา แต่พระท่านคงช่วยไว้ทันเราก็เลยรอดตายมาแบบปาฏิหาริย์ เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้เรียกว่าถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเราก็ยังจดจำไม่เคยลืมเลยค่ะ ผีบังตา และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ